นายน้อยกลับมาแล้วงั้นหรือขอรับ ลุงหลิน ข้าเตรียมอาหารไว้ให้ท่านแล้ว ท่านรีบมากินตอนที่ยังร้อนๆเถอะนะ เดิมทีลุงหลินเป็นคนไร้บ้าน ยายของข้ารับเขามาเลี้ยง ให้เขาทำหน้าที่ดูแลที่นี่ เขาเป็นคนที่ใส่ใจข้าที่สุดนอกจากท่านยาย ก็มีลุงหลินนี่แหละที่ใส่ใจข้า ลุงหลิน ข้าจะเข้าร่วมกองทัพ เอ๊ะ อะ เข้าร่วมกองทัพหรือ ในสนามรบมันอันตราย ทำไมนายน้อยจะต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงด้วย ครอบครัวของจินเอ๋อมารับนางกลับไปแล้ว นางคือลูกสาวของวีรบุรุษชูต้า ฐานะของพวกเราในตอนนี้นะแตกต่างกันเกินไป ข้าต้องพัฒนาตัวเอง ตอนนี้วิธีเดียวที่ข้าจะเปลี่ยนสถานะนั้นได้ก็คือ การรับราชการในกองทัพ ข้าจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิต และข้าจะไม่ยอมอยู่แบบอัปยศแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ในเมื่อนายน้อยตัดสินใจแล้ว ข้าพูดอะไรไปก็คงจะเปล่าประโยชน์สินะ ลุงหลิน นี่คือสูตรเหล้าที่ข้าคิดค้นเมื่อเร็วๆนี้ ข้าขอฝากร้านนี้เอาไว้ให้ท่านดูแลตอนที่ข้าไม่อยู่ด้วยนะ นี่คือสิ่งเดียวที่ยายของข้าทิ้งเอาไว้ท่าน ช่วยข้าปกป้องมันด้วยนะ เข้าใจแล้วครับนายน้อย ข้าสัญญาว่าวันหนึ่งข้าจะกลับมาที่นี่พร้อมกับจินเอ๋อและดูแลท่านไปตลอดชีวิต เอ๊ะ นายน้อยไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่เพียงแต่ดูแลร้านนี้ แต่ข้าจะทำให้ร้านนี้ใหญ่ขึ้นและทำเงินมหาศาลให้กับนายน้อย ในเมื่อตระกูลซูดูถูกนายน้อย ต่อให้ต้องเอาชีวิตเข้าแลก ข้าก็จะทำให้พวกตระกูลซูถอนคำพูด จุดรับสมัครทหาร ชื่อจูซ่ง บ้านเกิด เมืองอันซา จังหวัดเป่ยปิง อายุ สิบหก ปี อืม ไปรอตรงนั้นก่อน จะได้มีคนพาเจ้าไปที่ค่ายทหารเพื่อทดสอบ ขอบคุณ ภารกิจเข้าร่วมกองทัพเสร็จสิ้นแล้ว หืม รางวัลความแข็งแกร่งภายในขั้นพื้นฐานระดับสีเหลือง ยาเสริมพลังปราณหนึ่ง เพิ่มค่าประสบการณ์หนึ่งร้อยคะแนน ภารกิจ สังหารศัตรูเพิ่มอัปเกรด ยิ่งสังหารมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้รับรางวัลมากขึ้นเท่านั้น ภารกิจ เพิ่มระดับของท่าน ยิ่งระดับสูงมากขึ้นเท่าไหร่ ท่านก็จะได้รับรางวัลที่สอดคล้องกัน อืม สามารถเลื่อนขั้นได้โดยการสังหารศัตรู นี่แหละไพ่เด็ดของข้าในสนามรบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของข้าสินะ ตระกูลซู รอข้าก่อนเถอะ ท่านเข้าสู่ค่ายทหาร โปรดเลือกอาชีพ อาชีพนักรบ สามารถฝึกฝนร่างกาย ปรับแต่งลมปราณ และสามารถเข้าสู่เส้นทางการเป็นอมตะได้ ทำลายภูเขาได้ด้วยหมัดเดียว อาชีพนักเวท เน้นไปการที่ฝึกฝนจิตวิญญาณ และค้นหาการหลุดพ้นทางจิตวิญญาณเพื่อเป็นอมตะและมีอิสระ กรุณาเลือกอาชีพ แล้วอาชีพทั้งสองนี้มันแตกต่างกันยังไงนะ อาชีพนักรบ เน้นไปที่การฝึกฝนร่างกาย อาชีพนักเวท เน้นไปที่การฝึกฝนจิตวิญญาณ เมื่อท่านเลือกอาชีพ รางวัลในอนาคตจะสอดคล้องกับอาชีพของท่าน เมื่อฝึกฝนถึงจุดสูงสุดของนักรบสามารถมีชีวิตได้อย่างเป็นอมตะ ไพ่เด็ดของข้าคือการฆ่าศัตรู สิ่งสำคัญที่สุดคือความสามารถในการต่อสู้ในสนามรบ ถ้าข้าเลือกอาชีพนักเวทแล้วก็ข้าก็คงจะตายในสนามรบอย่างอนาถแน่ ข้าเลือกอาชีพนักรบ เลือกอาชีพเสร็จสิ้นได้รับพื้นที่เก็บของหนึ่งลูกบาศก์เมตร ข้าต้องการใช้ยาเพิ่มลมปราณเพื่อฝึกฝนทักษะภายในขั้นพื้นฐาน ได้รับค่าประสบการณ์บวกหนึ่งร้อยระดับเพิ่มเป็นเลเวลหนึ่งชื่อจูซ่งอายุ สิบหก ปี ระดับปัจจุบันเลเวลหนึ่งความแข็งแกร่งภายในขั้นพื้นฐาน ระดับหนึ่งระดับเหลือง ค่าประสบการณ์ที่จำเป็นสำหรับการอัปเกรด ศูนย์ทับสองร้อย ผู้บัญชาการกองทัพบุกเบิก จางฝู วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการรับสมัครทหารเข้ากองทัพใช่ไหม ผู้บัญชาการจางไม่ต้องเป็นห่วงการรับสมัครทหารครั้งนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่นเหมือนเช่นเคยครับ ที่ข้าห่วงคือ คนที่ไร้ซึ่งความสามารถ เจ้ารู้หรือเปล่าว่าสหายที่ไร้ความสามารถน่ากลัวยิ่งกว่าศัตรูที่น่าเกรงขามซะอีก ผู้สมัครแปดหมื่นคนจะมีสักกี่คนที่มีฝีมือกัน เอ่อท่านผู้บัญชาการพูดก็มีเหตุผลนะครับ จากผู้สมัครแปดหมื่นข้าดูสิว่าสุดท้ายแล้วจะเหลือกี่คน ผู้สมัครทุกคนไปที่ค่ายทหาร รับทราบพวกเจ้าอย่าคิดซะว่าแค่ลงทะเบียนจะได้เป็นทหารของราชวงศ์มิงได้เชียวล่ะ เจ้าคือทหารผู้ที่รับใช้ราชวงศ์แต่พวกเจ้าคือการสังหาร นี่ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะทำก็ได้ พวกเจ้าทุกคนจะต้องผ่านบททดสอบด้วยความแข็งแกร่งโดยการยกหินที่อยู่ตรงนั้นค้างไว้ห้าลมหายใจ หากทำได้ก็จะถือว่าเจ้าผ่านการทดสอบ เอ๊ะ หากทำไม่ได้ก็จงรีบออกไปจากที่นี่ทันที ที่นี่มีต้อนรับคนที่อ่อนแอ อี หินก้อนใหญ่ขนาดนี้คงหนักหลายร้อยกิโลกรัมเลยไม่ใช่เหรอ ยกค้างไว้ห้าลมหายใจสินะ มันยากมาก ข้าได้ยินมาว่าการรับสมัครทหารเข้มงวด แต่ไม่นึกเลยว่าจะเข้มงวดมากขนาดนี้ เอาละ เริ่มผัดการทดสอบได้เลย ห้าลมหายใจ ผ่าน
หนักมากอี
ไม่ผ่าน คนต่อไป จูซ่ง เจ้าอยู่ใช่ไหม ถึงตาของเจ้าแล้ว ข้าเอง ได้โอกาสดีเลย ข้าจะใช้หินก้อนนี้ในการทดสอบความแข็งแกร่งภายในของตัวข้าเอง